สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอผ้าหมักโคลนจากจังหวัดสุโขทัยนะคะ ขณะที่ยืนถือโทรศัพท์ค้างอยู่นี้นะคะ ถ่ายคลิปด้วยโทรศัพท์มือถือค่ะ อันนี้ได้สีจริงนะคะ เดี๋ยวคุณรินจะพาเข้าไปชมใกล้ๆ แล้วสีจะผิดเพี้ยนนะคะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาสีจริงดูก่อนนะคะ ผืนนี้เป็นผ้าทอพรีเมียมค่ะ เราคัดคนทอค่ะ แล้วก็คัดด้ายทอด้วย เพราะฉะนั้นด้ายมีความเงาวาว คุณรินขออนุญาต สะบัดผ้าให้ดูนะคะเนี่ยค่ะ เวลาเราเดินนะคะ ผ้าจะ เล่นกับแสงแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวถ้าคุณริน สะบัดข้อมือแล้วจะสีจะเพี้ยนนะคะ แบบนี้สีจริงนะคะ ให้ดูก่อนค่ะ ผืนนี้เราบุผ้ากาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ผ้ากาวเฉดเดียวกับด้านนอกเลย นะคะ นี่คือผ้ากาวสีจริงนะคะเดี๋ยวคุณริน ขอให้ไปชมลายใกล้ๆนะคะ ว่าฝีมือละเอียดแค่ไหนเวลาเราลูบอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีสะดุดเลยค่ะ นะคะ ไม่มีสะดุดเลยนะ แล้วก็หัวซิ่นนะคะ เราจะมีการเก็บดอกที่หัวซิ่น สีนี้ค่ะ เราเก็บหัวแล้วก็เก็บท้าย เดี๋ยวให้ดูบริเวณหัวกับท้ายนะ เนี่ยค่ะ บริเวณนี้หัวแล้วก็บริเวณข้างล่างท้ายเราเก็บดอกนะคะ บริเวณตัวซิ่นจะเก็บดอก หัวท้ายนะคะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือดอกใกล้ๆ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะ เป็นผ้าพรีเมียมเป็นลายดอกไม้ค่ะ ลายดอกไม้แบบนี้เห็นไหมคะ นะคะ จะมีลายดอกไม้แล้วมีกรอบอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นสีจริงนะคะ สีจริงอย่างนี้เลยค่ะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ผืนนี้สวยมากนะคะ ท่านใดพลาดนี่ คุณเสียใจด้วยจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะพยายาม เอียงข้อมือช้าๆ คุณจะได้ไม่ปวดหัวนะคะ แบบนี้นะคะดูเชิงค่ะ เชิงอันนี้เป็นลายบัวไหลหมู่นะคะ แบบนี้เลย เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดสุโขทัยค่ะ มีการเล่นเฉด นะคะ ให้มันเป็นเฉดที่ เข้ากันมากเลยนะคะ หัวตัวแล้วก็เชิงค่ะ ผืนนี้นะคะเป็นผ้าหมักโคลนทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยค่ะ คุณสมบัติของผ้าหมักโคลนก็คือ มีความอ่อนนุ่มสัมผัสแล้วเย็นค่ะ เย็นสบายตัวอยู่กับเขาได้ทั้งวันเลยนะคะ เป็นผ้าพลิ้วไหวทิ้งตัวเนื้อดีแล้วก็สีไม่ตกนะคะ เป็นผ้าเนื้อหนาแล้วก็น้ำหนักดีมากนะคะ แต่นุ่งแล้วเย็นค่ะ สนใจนะคะ ทักถามถ่ายคุรินเข้ามาได้ค่ะคุรินมีไลน์นะคะ มีหมายเลขโทรศัพท์นะคะ แล้วก็มีเพจทาง Facebook ค่ะ ทุกช่องทางค่ะ ทักมาได้เลย ยินดีตอบทุกคำถามค่ะสำหรับวันนี้นำเสนอผ้าหมักโคลนพรีเมียมผืนนี้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ